ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 2 มกราคม 68 แล้วนะครับ ตอนนี้ 8:14 นาทีนะครับ ก็มาถึงบทสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงอัปเดตราคาคู่แข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงทำการแข่งขัน 1 คู่นะ มันยังไม่จบครับนาย <laughs> เห็นไหม อาร์เซนอลนะครับแหม หลังจากตามหลังนะ อาร์เซนอลเนี่ยตามหลัง 0-1 นะครับแต่ว่าพลิกกลับมายิง 3 เม็ดรวดนะครับ พวกพรีๆก็ต้อง รอแช่งนักหน้านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนัดที่ลิเวอร์พูลเตะน้อยกว่าเนี่ย ก็ถึงฝั่งของอาร์เซนอลเป็นฝ่ายแช่งบ้าง <laughs> นะครับก็มัน โดยรวมอ่ะผมก็มองอย่างที่มองวิเคราะห์ไปเมื่อคืนนี้แหละว่าอาร์เซนอลเนี่ยมัน 3 แต้มน่าจะทำได้นะแต่ว่าโดนนำก่อนนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าด้วย ยังไงอ่ะกระดูกมันเบอร์ใหญ่อ่ะนะครับแล้วก็ ด้วยแรงกดดันด้วยหลายๆอย่างอ่ะมันต้องผลักดันให้อาร์เซนอลลุยอ่ะนะครับ ก็เมื่อคืนนี้กินด้วยนะครับชนะไป3-1เลยนะครับ อาร์เซนอล3เบรนท์ฟอร์ด1นะครับ ก็ถ้าเราไปดูที่ตารางคะแนนนะ จะเห็นว่า แม้จะทำได้แต่แต้มก็ยังไกลครับแต้มก็ยังไกลนะ ตอนนี้เนี่ย ตามอยู่6แต้มนะครับตามอยู่6แต้ม39 40ตามอยู่6แต้มแต่เตะมากกว่าลิเวอร์พูล1นัด พรีเมียร์ลีกจะกลับมาสนุกถ้าพี่ๆสะดุดแพ้ <laughs> หรือสะดุดเสมอนะครับแต่ว่าเราก็ต้องว่าตามเนื้อผ้าว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสะดุดยากนะครับสะดุดยาก แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ยังไม่จบแค่ครึ่งฤดูกาลใช่ไหม ในขณะที่ ทีมที่ตามมาอย่างฟอเรสต์กับเชลซีกับนิวคาสเซิลแมนซิตี้เนี่ยผมมองว่า สี่ทีมเนี้ยจริงๆ จะบอกว่ากาออกไปก็อย่าโกรธกันนะ <laughs> จริงไหมเพราะว่ามันห่างมากครับมันห่างมากก็ เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวดูกัน ส่วนโซนท้ายตารางเนี่ยก็ยังเป็นอิปสวิชเลสเตอร์แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับ อิปสวิชกับเลสเตอร์ยังได้ลุ้นนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันกับวูฟเนี่ยไม่ได้ทิ้งห่างมากนะครับแต้ม2แต้ม3แต้มอ่ะแต่เซาเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะตีตั๋วไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีอีกข่าวใหญ่หนึ่งที่แมนยูเนี่ย ทางรูเบนอโมริมเนี่ยเขาก็ บอกว่าแมนยูมีโอกาสหนีตกชั้นมันมาถึงจุดนี้แล้วเหรอ <laughs> แมนยูมีโอกาสตกชั้นนะครับซึ่งก็จริงคือ ระบบมันยังไม่ได้อะเนาะมันยังงงงงวยงวยไม่รู้ใครจะวิ่งไปตรงไหนอะไรยังไงก็ทำให้ตอนนี้สับสนมากนะครับ แต่ก็ รอดูกันว่ามันจะย่ำแย่ขนาดนั้นไหมนะครับ ทีนี้ผลของคู่อื่นนะครับไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนนี้ก็ ทั้งเข้าทั้งตายพอๆกันนะครับ โดยในคู่ของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เนี่ยสามารถเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้3-1นะครับเดี๋ยวผมกาให้เลย อันเนี้ยผิดครับเราอยู่วัตฟอร์ดใช่ไหม อันเนี้ยผิด แล้วก็พลีมัธนะครับเสมอกับบริสตอลซิตี้ 2-2 ทดเวลาบาดเจ็บ 90 บวกๆนะครับซึ่งคู่นี้ ก็ให้ทัศนะสูง บอลสดนะครับก็ลุ้นกัน เยี่ยวเล็ดเยี่ยวลาดเลยทีเดียว <laughs> คู่นี้เข้านะครับอยู่พลีมัธนี่เข้านะครับ แล้วก็ <coughs> มิลวอลเนี่ยไหลจนน่าเกลียดแต่ปรากฏว่าแพ้ให้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดไปครับ0-1นะครับ อันนี้ก็ผิดแล้วก็คู่นี้ก็ บอลสกอร์สูงด้วยนะครับ นะไม่ยิงครับมิลวอลไม่ยิง <coughs> ลีดส์ยูไนเต็ดครับเรียบร้อยครับทำได้แค่เสมอกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไป1-1นะครับ แม้กระทั่งเบิร์นลี่ครับเบิร์นลี่ที่ราคา มาจนล้นเลยนะครับ ก็ทำได้แค่เสมอกับสโต๊กไป0-0นะครับอันนี้เราก็โดนนะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับสามารถเอาชนะเปรสตันไปได้3-1นะครับอันนี้เราเข้าใช่ไหม แล้วก็ พอร์ตสมัธนะครับพลิกฟอร์มดุนะครับไล่ถล่มสวอนซีซิตี้ไปถึง4-0อันนี้เราก็เข้าครับ โซนล่างเนี่ยมานะ <coughs> แล้วก็เจ้านกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับก็สามารถเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป4-2ครับอันนี้เราก็เข้านะ ลูตันครับโอ้โหนี่แหละโอ้โหเล่นไม่เอาอ่าวเลยครับแพ้ให้กับนอริชซิตี้ไป0-1ครับอันนี้เราโดนนะครับ แล้วก็คู่ที่ผมให้ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกเนี่ย เลือกมาคู่เดียววันนี้เลือกไปที่คาร์ดิฟซิตี้นะครับ ลองคาร์ดิฟทุกราคาก็จะมีครึ่งลูกได้ 7-4 กับลองปอได้เต็มนะครับก็ปรากฏว่าคาร์ดิฟสามารถยันเสมอโคเวนทรีไป 1-1 ครับนำก่อนด้วยคู่นี้ก็เข้านะ แล้วก็คู่ฮันครับราคาแปลกแต่สุดท้ายแล้วแปลกไม่มาครับฮันแพ้ มิดเดิลสเบอร์ไปแบบเฉียดชิวครับ0-1โดนนะครับแล้วก็คู่ดึกนะครับ ก็กัดฟันต่อซันเดอร์แลนด์ที่ปอใช่ไหมก็ปรากฏว่าซันเดอร์แลนด์มานะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่าเข้ากี่คู่อ่ะ1 2 3 4 5 6 เข้า6นะครับ6 win นะครับแล้วแพ้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 6 lose นะครับโอ้ก็ถ้าเลือกคู่ดีก็ได้ไปนะครับ <laughs> สูสีนะครับถ้าตาม กฎแหลกลานเนี่ยก็ โดนน้ำนะครับประมาณนี้แต่ถือได้ว่าก็ใช้ได้นะ บทวิเคราะห์ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ไปกันที่ลีกวันอังกฤษนะครับลีกวันอังกฤษเนี่ยสต็อกปอร์ตนะครับเสมอกับเบอร์มิงแฮมไป1-1 บาร์นสลีย์เฉือนชนะเล็กซ์แฮม 2-1 วีคอมวันเดอร์เลอร์นะครับเอาชนะเอ็กเซเตอร์ไป 2-1 เคมบริดจ์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับลิดดิ้งไป1-3 แมนฟิลด์เฉือนชนะโบตัน 2-1 นะครับ เลตันโอเลียนบุกไปเอาชนะบริสตอลโลเวอร์ 3-2 ลินคอนซิตี้แพ้กับลอตเทอร์แฮมไป 0-1 นอตแทมตันเสมอกับสตีฟเนต 0-0 แบล็กพูลนะครับก็เสมอกับชูบิลี่ไป1-1 ปิดท้ายด้วยทีมบ๊วยอย่างเบอร์ตันอันเบียนนะครับก็ยันเสมอปีเตอร์เบอร์เลอร์ไป2-2 นะครับ ส่วนคู่วีแกนแอตเลติกเจอกับฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็คาวเล่เจอกับชาร์ตันแอตเลติกเนี่ยเลื่อนการแข่งขันนะครับ นี่ก็คือผลของเมื่อวานนี้นะครับผลของเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้ฟุตบอลมีน้อยแต่เรียกว่าคุณภาพนะครับวันนี้ พวกเรานะครับ ก็ใจจดใจจ่ออยู่ที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับเตะ 2 ทุ่มนะครับทีมชาติไทยจะ บุกไปเยือนเวียดนามนะครับแล้วก็เวียดนามเนี่ยต่อไทยครึ่งลูกด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องรวมใจกัน 2 ทุ่มนั่งหน้าจอ <laughs> นะส่วนรายการอื่นๆนะครับ ก็จะมีอิตาลีซูเปอร์โคปานะครับรอบรองชนะเลิศนะครับ อันนี้แข่งที่ซาอุเหรอ ตี 2นะครับอินเตอร์มิลานจะเจอกับอัตแลนตานะครับเขายกให้อินเตอร์มิลานเป็นต่อหน้าปอปานะครับ แล้วก็จะมีรายการสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เตะ 4 ทุ่ม 5 คู่นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของบอลสกอตเลยนะครับกลาสโกเซลติกนะครับจะบุกไปต่อกลาสโกเรนเจอร์ปอปานะครับ อาบดีนเล่นในบ้านเป็นต่อลอสเคาน์ตี้1ลูกคิวมานอกเล่นในบ้านเป็นต่อเซนเมเลนปอปา ฮาร์ตเล่นในบ้านเป็นต่อมาเทเวลครึ่งลูก เฮเบเนียนนะครับจะบุกไปต่อเซนต์จอห์นสโตนครึ่งลูกแล้วก็คู่ดึก 6 ทุ่มครึ่งนะครับดันดี FC เล่นในบ้านเป็นต่อดันดียูไนเต็ดราคาเสมอนะครับ ลีกทูอังกฤษมี2คู่เตะตี 2:45 พร้อมกันนะครับ จอมโหดวิมเบิลดันนะครับจะบุกไปต่อนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครึ่งควบลูก แล้วก็จิลลิงแฮมเล่นในบ้านเป็นต่อบอมลี่นะครับราคาเสมอนะครับ นี่คือวันนี้นะครับน้อยรายการแต่ว่าก็ถือได้ว่า พอแก้เหงาได้นะครับ ก็คู่ที่เด่นๆก็คือเวียดนามกับทีมชาติไทยนี่แหละในรอบชิงชนะเลิศนะครับอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพนะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันตั้งแต่ต้นปีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับทัศนะและก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านได้ที่ไลน์ ID นะครับ ทีเด็ดนมูนะครับ TDETNAMOO นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็ เดี๋ยวมาบทวิเคราะห์กันนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ